ครับ วันนี้ HAOTAM CM 62 นะครับ ปามาแอ่วแม่แจ่มนะครับ แต่สถานที่แรกนะครับ ที่เฮาจะปามาก็คือ น้ำออกฮูนะครับ หรือว่าน้ำออกรูนะครับ ที่แม่แจ่มนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ ของแม่แจ่ม เส้นที่จะไปแม่นาจรนะครับ ทางขวาก็จะไปแม่นาจรนะครับ ทางซ้ายก็จะเข้าแม่แจ่มนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะปาไปดูนะครับ ว่าน้ำออกฮูยังไงนะครับ ไป ตวยผมมาเลยนะครับ นี่แหละครับ น้ำออกฮู น้ำจะออกมาตางนู้นนะครับ ที่เป็นทราย จะมีป๋าด้วยนะครับ น้ำที่นี่เปิ้นเจื้อกั๋นว่านะครับ มันจะไหลมาจากถ้ำเชียงดาวนะครับ น้ำใสขนาดเลยนะครับ มีป๋าเลยนะครับ นะครับ ออกมาจากตรงทรายเนี่ยนะครับ ทรายขาวๆ เนี่ยนะครับ นี่ป๋านี่เปิ้นหื้อซื้อมาป่อยเนาะ ป๋านี่เปิ้นหื้อซื้อมาป่อยนะครับ โอ้ น้ำใสขนาดเลยนะครับ เปิ้นออกจากฮูนั่นมา ออกจากฮูนั่นมานะครับ น้ำใสมาก ใสจริงๆ แต่ตรงนี้เปิ้นบ่หื้อเล่นนะครับ เปิ้นบ่อนุญาตหื้อเล่นน้ำ เนี่ย มีป๋าด้วย ป๋านี่เหมือนป๋าตางถ้ำเชียงดาวนะครับ เนี่ย ตรงตี้ป๋าว่ายไปนะครับ น้ำจะออกด้านมา เนี่ย ปามาส่วนหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ น้ำก็จะไหลจากตรงฮูมานะครับ ไหลลงมานี่ ตรงนี้เล่นได้เหรอ เพราะว่าตรงนี้เล่นได้นะครับ น้ำตรงนี้เล่นได้นะครับ ช่วงนี้มันเป็นโควิดนะครับ ร้านค้าก็เลยปิดไปนะครับ บ่มีร้านค้านะครับ เนี่ย น้ำใสขนาดเลยนะครับ เจื้อ นะครับ ใสมาก นะครับ น้ำก็บ่เย็นเท่าใดนะครับ บ่เย็นเลย ตรงนี้เล่นได้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีลำธารนะครับ ไหลผ่านนะครับ มีลำธารไหลผ่าน อันนี้ครับ อันนี้คือศาลเจ้าพ่อน้ำออกฮูนะครับ มีศาลเอาไว้สักการะนะครับ ก๋ายไปก๋ายมานะครับ เปิ้นก็จะบีบแตรใส่นะครับ บีบแตรรถใส่นะครับ เพื่อทำความเคารพนะครับ เป็นศาลเจ้าพ่อนะครับ นี่เป็นประวัติคร่าวๆ นะครับ ศาลเจ้าพ่อดอนแท่น บ้านทุ่งยาวนะครับ นี่นะครับ ประวัติคร่าวๆ นะครับ เอาไว้ ใผก๋ายไปก๋ายมาก็สักการะนะครับ ที่นี่มีบริเวณกว้างครับ มีที่จอดรถนะครับ มีที่จอดรถ แต่หน้าศาลนี่เปิ้นบ่หื้อจอดนะครับ จะมีส่วนนี้นะครับ แล้วก็ข้ามสะพานไป ไปเซาะจอดส่วนปู๊นนะครับ นี่นะครับ ศาลเจ้าพ่อดอนแท่นนะครับ ร่มรื่นดีนะครับ ก็จะมีน้ำนะครับ น้ำห้วยนะครับ ไหลลงมาจากบนดอยนะครับ ก๋ายไปก๋ายไปก๋ายมาก็บีบแตรใส่นะครับ เพราะมีศาลเจ้าพ่อดอนแท่นเนี่ยนะครับ
ตรงนั้นน่ะ เห็นพายน้ำออกมา
ตรงนั้นนะครับ น้ำจะออกตรงนั้นนะครับ จะมีน้ำกระเพื่อมตรงนั้นนะครับ นะครับ ปลายนิ้วนั่นนะครับ น้ำจะออกตรงนั้นนะครับ น้ำจะไหลออกตรงนั้นมานะครับ ออกสุดปี๋สุดแล้งเลยนะครับ น้ำนี่นะ ออกมาเรื่อยๆ นะครับ เพราะมันจะเป็นตาน้ำนะครับ แล้วก็ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต้องทำตั๋วสำรวมหน่อยนะครับ บ่ใจ้ว่าจะเยียะหยังก็ได้นะครับ มันบ่ได้นะครับ เปิ้นมีครูบาอาจ๋ารย์นะครับ ที่นี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเดินไปลองรอบๆ ดูนะครับ มันก็ทำตกแต่งได้สวยงามนะครับ น้ำก็จะไหลลงมานี่นะครับ น้ำก็จะไหลลงมานี่นะครับ แล้วก็ไหลลงไปในห้วยนู่นนะครับ แถวนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ ทุกทีคนจะเยอะกว่านี้ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับ คนร้านค้าก็บ่ค่อยเปิดกันนะครับ น้ำก็จะออกฮูหั้นมาครับ ไหลลงมาเนี่ยนะครับ ไหลลงมา มาพักชั้นนี้นะครับ ชั้นนี้แล้วก็ลงมาชั้นนี้นะครับ แล้วก็ไหลลงห้วยนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่พักผ่อนนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ อย่างทุกครั้งเนี่ยมันจะมีร้านอาหารนะครับ ร้านอาหาร เปิ้นเปิดร้านอาหารนี่ ก็จะสั่งอาหารเนี่ยมากินได้ แต่ช่วงนี้เปิ้นหยุดนะครับ ช่วงโควิด ก็จะดูแบบเงียบๆหน่อยนะครับ เงียบเหงาหน่อย แต่เปิ้นก็เปิดหื้อมาแอ่วนะครับ มาแอ่วได้ตลอดนะครับ เปิดมาแอ่วได้ตลอดนะครับ แต่มันจะบ่มีของหยังขายอี้บ่ดายนะครับ สามารถลงไปเล่นได้นะครับ ช่วงนี้จะเงียบหน่อยครับ เพราะว่าร้านรวงมันปิดนะครับ เราจะเดินดูทุกซอกนะครับ ทุกมุมนะครับ บรรยากาศเป็นในห้องนะครับ ห้องน้ำก็จะมีตังปู๊นนะครับ มีห้องน้ำอยู่นะครับ ห้องน้ำ น้ำห้วยนะครับ น้ำห้วยที่ไหลออกมานะครับ สมทบกับน้ำออกฮูกำนะครับ นี่น่าจะเป็นฝายครับ ฝายน้ำนะครับ ฝายน้ำล้นครับ คนก็แทบจะมาเล่นกั๋นนี่นักนะครับ เล่นกั๋นแถวนี้นักเหมือนกั๋นนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปตี้ไหนแหมก็ติดตามเฮามาเลยนะครับ น้ำห้วยออกฮูนะครับ แม่แจ่ม ตางนี้จะไปแม่นาจรนะครับ ใครสนใจก็ลองแวะเวียนมาแอ่วได้นะครับ ขาดแต่ว่าช่วงนี้เปิ้นร้านขายกับข้าวอย่างเปิ้นปิดนะครับ มันก็เลยเงียบเหงาหน่อย ครับผม สนใจก็มาได้นะครับ ดี ช่วงเทศกาล ใกล้เทศกาลนี้นะครับ ถ้าจะมีคนมาแอวอยู่นะครับ มาเลยครับเชียงใหม่มันมีนะครับ โรคภัย ไม่ใช่ มามีนะครับเชียงใหม่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดโรคนะครับ มีคนที่ต่างอื่นนะครับ เพื่อเอาโรคมาเชียงใหม่นะครับ แต่คนเชียงใหม่เนี่ยแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ สนใจก็แวะเวียนมาได้นะครับ น้ำออกฮูนะครับแม่แจ่มนะครับ ครับ ประเดี๋ยวนี้เราอยู่วัดพุทธเอ้นนะครับ วัดสมัยต้นรัตนโกสินทร์นะครับ200 ปีผ่านมาแล้วนะครับ สมัยก่อนละ200 ปี หลักๆที่นี่ก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลักๆแล้วก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อุโบสถกลางน้ำก็เดี๋ยวเราไปพอนะครับว่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างไร อุโบสถกลางน้ำ ที่วัดนี้ เป็นอย่างไรนะครับเราอยู่ที่แม่แจ่มนะครับจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ วัดพุทธเอ้นนะครับ นี่เอามาไก่หน่อยไปเดี๋ยวตัว ผมมาเลยนะครับว่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างไรนะครับไป นี่นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ก็จะเป็นศาลา นะครับครอบบ่อน้ำไว้นะครับ นี่ข้อปฏิบัตินะครับ ที่นี่เพื่อเอา ที่นี่เพื่อกินได้นะครับ น้ำนี่กินได้นะครับชาวบ้านไปอย่ามาตักนะใจเอาไปใจเอาไปกินนะครับ น้ำใสนะครับ น้ำใสมากนะครับ มันมีก๊อกรองเลยนะครับ ครับ นะครับ เอาไว้ตักเอาไว้ใจ ไปกินนะครับ เอาไปกินเอาไปใจนะครับ นะครับน้ำนี่นะครับ นะครับ น้ำนี่ก็กินได้นะครับก็เอาไปกินนะครับ จะขึ้นหอบ่อ ข้างใน เพื่อนเหมือนเข้านะครับ แต่เอาดูทางนอกก็พอครับ นี่นะครับ บ่อน้ำก็จะมีทางในนี่นะครับ มันเป็นศาลาครอบอย่างดีเลยนะครับ น้ำนี่ก็ให้ลุกต่ำบนดอยประมาณนะครับ สายน้ำบน บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัดพุทธเอ้นนะครับ อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับ เพื่อนเอาน้ำไป อันนี้น้ำไปกินมาครับ
น้ำไปกิน เนาะ
นี่ครับ
เนี่ยโอ้มี หลายอย่างแล้วนะยี่นี่มันแห้งนะมันแอนแป้งออกนี่เป็นรั่วแล้ว
ครับ
แต่อยากสู้นะได้อยู่เสียเสีย
โอ้
นี่ครับ
ที่ได้วิดีโอแกหรือว่า
อันนี้เพิ่นตักน้ำไปกินน้ำนี่เพิ่นไปเอาไปกินได้นะครับ เจ้าบ้านเพิ่นเอาไปกินได้นะครับ นะน้ำใสขนาดเลยนะครับ
ไหน
นะครับ
โอ้มันเก่งขนาดนะทั่วแม่แจ่มโหถึงกรุงเทพพุ่น
นะครับ
ถ่ายวิดีโอ
เต้นะครับ
ต้นหานนี่แก
ไอ้นี่เต็มซ่าเลย
วิธีของ
เอาไปกินเต็มซ่า
คนเมืองว่า
อ้าว
ประหยัดซื้อน้ำมาเลย
ครับ
<laughs>
ลูกนี้บอก
เอาไปกินนะครับ นะประหยัดซื้อน้ำไปละสบายละ ใส่ตู้เย็นไว้ดอก <laughs> ใครบ่เคยหันก็ สามารถติดตามชมคลิปนี้ได้นะครับ ว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงนะครับ วัดพุทธเอ้นนะครับ อันนี้เป็นอุโบสถนะครับกลางน้ำนะครับ ตั้งสี่เสานะครับ แต่ว่าผมหันมันมีนักกว่าสี่เสานะครับ แล้วก็สร้างศิลาแลงล้อมรอบเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่เป็นสระน้ำนะครับ อันนี้แม่ญิงเปิ้นบ่หื้อเข้านะครับ แม่ญิงเปิ้นบ่หื้อเข้านะครับ นี่ก็อันป้อจายเข้าอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นสถานที่โบราณนะครับ เป็นไม้เก่านะครับ ไม้เก่า มีพระพุทธรูปนะครับ ตั้งประดิษฐานอยู่นะครับ กลางอุโบสถนี่นะครับ เป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำ ซึ่งว่าจะเป็นปลานิลนะครับ ปลานิล บ่อน้ำปลานิลนะครับ พุทธประวัติของโบสถ์นี่นะครับ ตี้เปิ้นเล่าขานกั๋นมาเนี่ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ย พระพุทธเจ้า เปิ้นอู้กั๋นว่า พระพุทธเจ้าได้เสด็จมานะครับ แถวนี้ แล้วก็ต๋อนแรกเนี่ย วัดเนี่ย บ่ใจ้วัดพุทธเอ้นนะครับ จะเป๋นวัดเอิ้นนะครับ วัดพุทธเอิ้น เปิ้นฮ้องเอิ้น หมายตางภาษาเหนือก็คือฮ้องมานะครับ แล้วก็พอพระพุทธเจ้าเปิ้นเสด็จมาตี้นี่ เปิ้นก็ฮ้องพระสงฆ์ในวัดเนี่ย มาตักน้ำใส่บ่อเนี่ยนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตี้ว่านั่นนะครับ ตักน้ำใส่บ่อ แล้วทีนี้ ความเป๋นไปเป๋นมาเนี่ย มันก็เลยแผง มันก็เลยป่วนไปเรื่อยๆ ก๋ายเป๋นพุทธเอิ้น แล้วก็ก๋ายเป๋นพุทธเอ้นไปเนี่ยนะครับ แผงมาเรื่อยๆ นะครับ สุดท้ายอุโบสถตี้นี่นะครับ มีตี้เดียวของภาคเหนือนะครับ ตี้ยังคงสภาพแบบสวยงามได้ขนาดนี้ จากเมื่อ 200 กว่าปี๋มาแล้วนะครับ โดยลักษณะตี้โดดเด่นก็คือเป๋นรูปนาคนะครับ นาคจะมีข้างๆ อุโบสถนะครับ เปรียบเสมือนว่า คือจาติก่อนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย นาคบ่สามารถบวชได้นะครับ ก็เลยบ่ฮู้จะเยียะอย่างใด ก็เลยสร้างกุศล ก็คือทำสร้างโบสถ์ แต่มีสัญลักษณ์นาคนะครับ ขอบ เปิ้นฮ้องว่าขอบพันธสีมาเนี่ยนะครับ ขอบพันธสีมาเนี่ย จะใจ๊เป๋นน้ำนะครับ แต่กู้ตี้นะ เปิ้นจะเป๋นนั้น เป๋นดิน เป๋นทราย เป๋นหญ้านะครับ แต่ตี้นี่เปิ้นใจ๊เป๋นน้ำนะครับ แม่ญิงห้ามขึ้นนะครับ บ้านเฮาฮ้องอุโบสถนะ แม่ญิงห้ามขึ้น แล้วก็มีสัญลักษณ์เป๋นนาคนะครับ ตี้นี่มีสองด้านนะครับ นาคจะมีสองด้าน คือเป๋นสัญลักษณ์ว่าอุโบสถนี้แตนสัญลักษณ์นาคนะครับ นาคสร้างอุโบสถแห่งนี้ เพราะว่าบ่สามารถบวชได้ ก็เลยสร้างกุศลนะครับ โดยการสร้างโบสถ์นะครับ อาจจะเป๋นกุศโลบายตี้ว่า เนี่ย นาคเปิ้นยังมาสร้างโบสถ์ นี่อย่างคนทั่วไปยังบ่เข้าวัดเข้าวาพ่องเนี่ย มันจะเป๋นอย่างนี้นะครับ ตี้ไปตี้มาคร่าวๆ นะครับ ถ้าอู้ผิดอย่างใดก็ขอกราบอภัยไว้ ณ ตี้นี้ตวยนะครับ วัดพุทธเอิ้น หรือปัจจุบันเรียกว่าพุทธเอ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงไหน กัน นะครับ เดี๋ยวให้เข้าไปแอ่วตรงในวัดพุทธเอิ้น พุทธเอิ้นหรือพุทธเอ้นนะครับ เอาไปนว่าวัดพุทธเอ้นดีกว่านะครับ ที่เปิดห้องปัจจุบันนี้นะครับ มีศาลานะครับ ศาลาข้างวิหารนะครับ ไว้เวลา หน้าบุญเพื่อนก็มาทำบุญอย่างกันนะครับ แล้วก็จัดเตรียม มี องค์พระธาตุอยู่ทางหลังนะครับ วิหารเก่านะครับ อันนี้หอพระไตรปิฎกนะครับ นี่ก็โบราณครับ พอ เอ็นซีซีแล้วนั่น ครับ เก็บ พระไตรปิฎกนะครับหอพระไตรปิฎก เก็บคัมภีร์นะครับ บทสวดต่างๆนะครับ วัดนี้มีกล่องหลวงด้วยนะครับ มีกล่องปูจานะครับกล่องหลวงด้วยนะครับ ไว้ไปงาน บุญนะครับต่างๆ ภายในอำเภอนะครับ อย่างเช่น งานปอยหลวงก้าเนี่ย มันก็เอากล่องหลวงไปนะครับ การแข่งขันตีกลองหลวงก้าเนี่ย นะครับ เพิ่นก็จะมี ชาวบ้านนะครับศรัทธามาช่วยกันแห่กันแหนนะครับ ของหลวง วัดพุทธเอ้นนะครับ เราจะไปตักน้ำไปบ้านนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เอาไป2 ขวด 1 ขวด 2 ขวด นี่เปิ้นฮ้องว่าลายหยังครับ
อันนี้ลายของบี้ นี่มันจะเป๋นตังหลัง
อ๋อ ครับ
ตังหน้ามันจะอยู่ตังลุ่ม
ครับ แล้วเปิ้นทอตี้เปิ้นทอตังหลังก็ว่า
ทอปิ้นลาย
ฝ้ายนะครับ นี่ฝ้าย ฝ้าย ฝ้ายนะครับ เครื่องทอฝ้ายมันนะครับ ทอฝ้าย
งามขนาดเลยอะ ละเอียดขนาดเลยอะ เปิงอะ ราคาแพงอะ
งามแต๊ครับ
ตางเฮาทำนี่มันจะออกตางหลัง ตางเฮาสอยนี่มันจะออก มันจะเอาตางนี้ออกตางนอก ถ้าเฮาสอย
ละเอียดขนาดเลยอะ
อันมันจ้า ก้อนสองกลมมาได้นะ กลมเกิ่ง กลมเกิ่ง
มันฮ้องว่าลายหยังก่อแม่
อันนี้มันเป๋นขวัญเสี้ยนสำ ขวัญเสี้ยนสำ มีติดฝาน่ะ 16 ลายหลักของแม่แจ่ม แต่ละจื้อจะมีของมัน ตี้หลังจื้อ ต่อ
ไปดู
เออ ไปดู
ไปดู ดูลาย ลายกลมรูปนก
เนี่ย อ๋อ เปิ้นเย็บต่อเลยนะ
มีต่อตรงนี้ไง ตี้เปิ้นเนี่ย เปิ้นเนี่ยตางใน
เนี่ย หมู่นี้เหรอ อันนี้ทอ
ตี้เปิ้น ตี้แอลให้ดูเนาะ
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อย่าไปลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อช่อง HAOTAM CM 62 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ